ของพรรคเพื่อไทยเรื่องของแผนบันไดห้าขั้นนะครับวันนี้คืออะไรนะครับจะเข้าสู่เรื่องที่เราตั้งประเด็นเอาไว้แล้วนะครับว่าเรื่องของแผนบันไดห้าขั้นที่ว่านี้มันคืออะไรนะครับและแผนบันไดห้าขั้นที่ว่านี้จะไปจบที่ไหนนะครับเมื่อวานนี้ผมไปออกรายการของคุณจอมขวัญนะครับแล้วก็ในการไปออกรายการของคุณจอมขวัญเนี่ยก็ได้คุยกับคุณสิทธาธิวารีหรือว่าผู้พันปุ่นนะครับอดีตไทยรักไทยนะครับปัจจุบันไทยสร้างไทยแต่ว่า จะตอนนี้จะอยู่พรรคไหนไม่ทราบไม่ใช่สาระสำคัญแล้วเพราะว่าณเวลานี้ สิทธาธิวารีได้กลายเป็นหนึ่งในนักการเมืองซึ่งชื่อของเขาอยู่ในหัวใจของประชาชนเพราะว่าถูกมองว่าเป็นนักการเมืองไม่กี่คนที่กล้าพูดนะครับ เรื่องการเมืองอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่เมื่อพูดเรื่องการเมืองแล้วนั้นสิ่งที่เขาพูดมันไม่ค่อยผิดต่อให้สิ่งที่เขาพูดนั้น พรรคการเมืองใหญ่ๆจะไม่พอใจจนถึงขั้นมีการบอกว่าผู้พันปุ่นควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นผู้พันป่วนก็ตามนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวที่เพื่อไทยเคยโจมตีเอาไว้ว่าสิทธาธิวารีคุณมันคือผู้พันป่วนไม่ใช่ผู้พันปุ่นอีกต่อไปนะครับเพราะมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ผู้พันปุ่นเมื่อวานนี้ในรายการของคุณจอมขวัญที่ผมไปออกรวมทั้งวันนี้เนี่ยเขาเปิดประเด็นที่มีความสำคัญนะครับเรื่องของคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยจะจบแบบไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคน ติดตามกันแล้วคนก็อยากรู้ว่าตกลงคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกหรือไม่แล้วอนาคตของพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรนะครับต้องยอมรับว่าคนอยากรู้เรื่องนี้กันหมดนะครับ ลงวันที่ได้ไหมจะได้รู้ว่าสดหรือไม่มันพรีมันคือไลฟ์มันสดอยู่แล้วครับนะครับมันคือไลฟ์มันสดอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับก็เพราะฉะนั้นคนก็จะเห็นนะครับว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าจะชนะการเลือกตั้งหรือเปล่านะครับการโหวตนายกหรือเปล่าเมื่อวานนี้ผู้พันปุ่นพูดแล้ววันนี้ผู้พันปุ่นก็ไปพูดในอีกรายการหนึ่งคือรายการของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับผู้พันปุ่นเขาพูดว่าอะไรนะครับเขาพูดว่าสิ่งที่กำลังเกิดตอนนี้นะครับคือการเกิดสถานการณ์โหวตนายกแบบที่จะนำไปสู่ การเกิดบันไดห้าขั้นนะครับเป็นบันไดห้าขั้นที่ไม่รู้ว่าจะลงนรกหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะลงไปกี่ขุมผู้พันปุ่นก็ใช้คำแบบนี้ว่าเรื่องนี้นะครับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับมันคงจะเป็นเรื่องซึ่งลงไปลึกหลายขุมแต่ไม่ได้ยอมใช้คำตรงๆว่าเป็นลงไปขุมนรกหรือขุมเหมืองนะครับแน่นอนว่าคำว่าลงไปหลายขุมเนี่ยในภาษาไทยเนี่ยนะครับมันหมายถึงการลงนรกนะครับไม่มีใครพูดว่าหลายขุมหมายถึงลงขุมเหมืองทองหรอกครับเหมืองต่างๆเนี่ยไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นผู้พันปุ่นเขาก็พูดไว้แบบนี้นะครับว่า สถานการณ์ของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นสถานการณ์ที่การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับมันจะลงไป อีกหลายขุมแล้วครับแล้วการลงไปอีกหลายขุมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนบันไดห้าขั้นแผนบันไดห้าขั้นเนี่ยมีอะไรนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าแผนบันไดห้าขั้นเนี่ยมีอะไรนะครับแผนบันไดห้าขั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้พันปุ่นนะครับสิทธาธิวารีเขาเคยพูดเอาไว้นานแล้วเวลาสื่อถามเขานะครับเรื่องของแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเรื่องของการโหวตนายกเนี่ยนะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาทวีสินนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันจะเป็นสถานการณ์ที่ เปรียบได้กับการจัดฉากจัดฉากขั้นที่หนึ่งคือโหวตพิธาพิธาไม่ผ่านนะครับโหวตครั้งที่สองขั้นที่สองคือโหวตเศรษฐาเศรษฐาไม่ผ่าน โหวตขั้นที่สามคือโหวตอุ้งอิงแทนเศรษฐาและอุ้งอิงก็ไม่ผ่านขั้นที่สี่นะครับไหลต่อไปนะครับเป็น อนุทินนะครับโหวตอนุทินก็ไม่ผ่านและไหลต่อไปอีกไปจบที่พลเอกประวิตรเออนั่นแหละอาจจะผ่านเพราะฉะนั้นทฤษฎีผู้พันปุ่นคือการโหวตนายกจะมีการโหวตทั้งสิ้น ห้าครั้ง นะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ผ่านไปที่เศรษฐาทวีสินไม่ผ่านนะครับไปที่ อนุทินนะครับ ไปที่แพทองธารไม่ผ่านไปที่อนุทินก็ไม่ผ่านลากกันไปลากกันมาจนไปจบที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่คือสิ่งที่เรียกว่า แผนบันไดห้าขั้นนะครับของผู้พันปุ่นหรือว่าสิทธาธิวารีทีนี้เรื่องของแผนบันไดห้าขั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่อันนี้แหละคือเรื่องที่มีความสำคัญนะครับแผนบันไดห้าขั้นเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ขึ้นกับวุฒิสมาชิกนะครับว่าจะโหวตคุณแพทองธารเออโหวตคุณเศรษฐาหรือไม่ว่าจะโหวตคุณแพทองธารต่อไปหรือไม่ผมพยายามตามข้อมูลในเชิงลึกจากเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะครับขออนุญาตดูไลน์ที่มีคนส่งข้อความมาแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับว่า รายการตาสว่างกว่านะครับพบกับท่านผู้ชมเวลาบ่ายโมงครึ่งแต่วันนี้มาเร็วกว่าปกตินะครับเพราะมีสถานการณ์พิเศษย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าท่านที่ดูอยู่ทาง Facebook ผมเชิญชวนท่านไปดูที่ YouTube นะครับ YouTube SiroteTalk ซึ่งท่านจะโหวตผลโพลต่างๆได้ด้วยนะครับและท่านอยากจะสนับสนุนรายการนี้นะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือว่ากดสมัครสมาชิกนะครับท่านสา สามารถจะสนับสนุนได้ทันทีด้วยการสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ในช่องทางต่างๆนะครับเพื่อที่การทำหน้าที่ทั้งหมดนี้จะได้เดินหน้าต่อไปนะครับเรื่องของแผนการทั้งหมดนะครับเรื่องของสถานการณ์การโหวตนายกถือว่า เป็นเรื่องใหญ่นะครับทีนี้การโหวตนายกจะไม่ให้ผ่านถ้าฟังแบบผู้พันปุ่นเนี่ยเศรษฐาก็จะไม่ผ่านนะครับและต่อให้เปลี่ยนจากเศรษฐาเป็นแพทองธารแพทองธารก็จะไม่ผ่านและต่อให้เปลี่ยนจากแพทองธารเป็นอนุทินก็จะไม่ผ่านมันจะไปจบที่พลเอกประวิตรจิ๊กซอว์ของเรื่องนี้มีอยู่แค่อย่างเดียวคือ บทบาทสวจะเอาอย่างไรนะครับสวเป็นเผ่าพันธุ์ที่คนมองกันทั้งประเทศว่า ไม่ยอมให้พิธาเป็นนายกนะครับแล้วก็เล่นบทบาทในลักษณะเดียวกันที่จะไม่ยอมให้เศรษฐาทวีสินได้เป็นนายกด้วยสวเป็นของใครนี่คือปริศนาใหญ่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครรู้ว่าในสุดแล้วสวนั้นเป็นของใครนะครับเบื้องหลังสว มีใครอยู่ระหว่างลุงสองคนคนที่หนึ่งคือ อ่าลุงป้อมคนที่สองคือลุงตู่นะครับเคยมีความเชื่อกันว่าลุงป้อมมีสวในสังกัดราวๆสี่สิบนะครับแล้วก็มีเคยมีความเชื่อกันว่าลุงตู่มีสวในสังกัดไม่มากเท่าลุงป้อมนะครับปัญหาของสวคือไม่มีใครรู้จริงๆว่าทั้งสองลุงเนี่ยใครมี สวในสังกัดมากกว่ากันมันเลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับทีนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าสองคนนี้คือพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยใครจะ มีสว ในสังกัดมากกว่ากันก็ตามนะครับสิ่งที่มันเป็นปัญหานะครับสิ่งที่มันเป็นประเด็นในเวลานี้ก็คือเราได้เห็นนะครับบทบาทของสวที่ เดินหน้านะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูภาพในคลิปนิดนึงเหมือนมีภาพที่มันผิดๆอยู่นิดหน่อยขออนุญาตท่านผู้ชมสักครู่นะครับ เเหมือนมีอะไรที่ขัดข้องนิดนึงท่านผู้ชมดูอยู่ใน YouTube อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ มีมีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่ามันมีภาพที่ผิดปกตินะครับขออนุญาตตรวจสอบภาพนิดนึงก่อนแล้วกันขอโทษทุกท่านด้วยนะครับว่าภาพเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ ในไลฟ์ขึ้นเอ๊ะในไลฟ์ผมก็ขึ้นนะฮะ เออในไลฟ์ผมก็ดูเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ โอเคนะครับผมดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อืมไม่มีนะครับเรียบร้อยดีสวประเด็นก็คือสวณเวลานี้เขาเป็นคนของใครนะครับผมคิดว่าณเวลานี้สวเนี่ยมีการวัดกำลังกันนะครับว่าระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยสวของใครมีใครเนี่ยมีสวอยู่อยู่ในมือมากกว่ากันนะครับแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องซึ่งนำไปสู่การซื้อสวนะครับหรือการเซ้งสวหรือการสร้างอำนาจต่อรองของสวแต่ละกลุ่มแต่ละกรณีเองว่าตัวเองจะโหวตให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมได้เคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วว่ามีแหล่งข่าวบอกให้ผมฟังนะครับว่าสว บางกลุ่มนะครับหรือสวบางคนนั้นเคยมีพฤติการของการเรียกเงินในการโหวตนายกนะครับซึ่งบังเอิญฝ่ายที่ถูกเรียกนั้นเขาไม่ให้นะครับไม่สามารถระบุได้ว่าสวที่ว่านี้คือสวใครคนไหนนะครับแต่มีแหล่งข่าวยืนยันว่าเคยเกิดเหตุการณ์ที่สวบางคนนั้น ขอเรียกเงินเพื่อแลกกับการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายหากมีการกระทำเช่นนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสวกับการโหวตนายกอย่างสุจริตหรืออย่างโปร่งใสเนี่ยคงจะไม่เกิดแต่ที่กำลังเกิดในเวลานี้นะครับก็คือเรื่องของสวที่การขยับเล่นงานคุณเศรษฐาเนี่ยมาแน่ๆนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่คุณชูวิทย์มีการเปิดประเด็นว่าคุณเศรษฐามีปัญหาเรื่องความไม่โปร่งใสของทรัพย์สินนะครับ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะวันนี้ไปอีกแล้วนะครับคุณเรืองไกรมีการขยับอีกแล้วเป็นการขยับที่คราวนี้ไปร้องกรรมาธิการวุฒิสภาให้สอบแสนสิริแล้วท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับคุณเรืองไกรยกระดับแล้วคราวนี้ไม่ใช่แค่เล่นคุณเศรษฐาแต่ลามไปสู่การให้วุฒิสภายื่นสอบแสนสิรินะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยกำลังจะถูกยื่นสอบนะครับโดยกรรมาธิการวุฒิสภาซึ่งคงจะรับพิจารณาเรื่องที่ คุณเรืองไกรได้ไปยื่นเอาไว้วันนี้คุณเรืองไกรเข้าไปนะครับโดยเอาเอกสารที่คุณชูวิทย์แถลงข่าวกล่าวหาคุณเศรษฐาว่ามีปัญหาเรื่องการซื้อขายที่ดินที่มีนอมินีนะครับคุณเรืองไกรไปแล้วคุณเรืองไกรเนี่ยก็เอาเอกสารทั้งหมดไปให้ กรรมาธิการของวุฒิสภาแล้วเมื่อคุณเรืองไกรเอาไปให้เนี่ยนะครับกรรมาธิการก็ไม่ได้มีการปฏิเสธว่าจะไม่รับเอกสารกรรมาธิการรับเอกสารไปนะครับแล้วกรรมาธิการซึ่งได้เอกสารไปทาง อี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับ คุณเรืองไกรก็บอกว่าคนที่จะรับเรื่องเนี่ยคือคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับดังนั้นประเด็นของคุณเศรษฐาวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของ เอ่อคุณเศรษฐาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นเรื่องซึ่งลุกลามไปสู่นะครับ บริษัทของคุณเศรษฐานั่นก็คือแสนสิริด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้เส้นทางของเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่แค่ตัวคุณเศรษฐาซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแต่มันลามไปสู่การเล่นงานธุรกิจของเขาแปลว่าคุณเศรษฐาและบริษัทแสนสิริกำลังจะถูกกดดันอย่างหนักนะครับจาก คุณเรืองไกรซึ่งเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับวุฒิสมาชิกที่จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการของวุฒิสภาซึ่งแน่นอนว่าการเอาเข้าสู่กรรมาธิการนั้นกรรมาธิการไม่ได้มีอำนาจทางกฎหมายในการทำอะไรแต่เมื่อเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการในวันโหวตนายกซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง นั้นมันจะมีวุฒิสภานะครับเอาเรื่องนี้ขึ้นมาอภิปรายและซักฟอกคุณเศรษฐาอย่างดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับคุณเศรษฐากำลังจะถูกย่างสดนะครับหากชื่อคุณเศรษฐา ถูกเสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาโดยวุฒิสภาจะเป็นคนหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาย่างสดคุณเศรษฐาด้วยตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่หากท่านผู้ชมมองย้อนกลับไปเนี่ยผมเชื่อว่า วันที่พรรคเพื่อไทยนะครับประกาศจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อไทยไม่มีภาพสิ่งนี้อยู่ในหัวเลยว่าเราจะมาถึงจุดที่คุณเศรษฐานั้นจะถูก คุณชูวิทย์เล่นงานอย่างหนักหน่วงนะครับเราจะมาถึงจุดที่วุฒิสภานะครับจะกลายเป็นช่องทางซึ่งครั้งหนึ่งเคยเล่นงานก้าวไกลและพิธาจนคนบางส่วนเย้ยหยันและก้าวไกลกับพิธาว่าทำไมไม่ทำเรื่องกฎหมายของตัวเองให้เรียบร้อยวันนี้ดาบเดียวกันที่เคยเล่นงานพิธาและถูกกองเชียร์พรรคการเมืองบางพรรคเย้ยหยันว่าพิธาคุณอ่อนหัดก้าวไกลคุณอ่อนหัดคุณไม่เตรียมความพร้อมดาบนั้นกำลังจะเล่นคุณเศรษฐาแบบเดียวกับที่เล่นคุณพิธาดาบนั้นกำลังจะเล่นก้าวเพื่อไทยแบบเดียวกับที่เล่นก้าวไกลนะครับนี่คือสถานการณ์ที่ น่ากลัวแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวระดับขนหัวลุกเพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมดูการ จิ๊กซอว์ของเรื่องต่างๆนะครับคุณชูวิทย์ยื่นเรื่องนะครับตามกฎหมายเป็นอย่างไรไม่รู้แต่เมื่อยื่นเรื่องเป็นประเด็นทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรื่องเข้าไปสู่วุฒิสภานะครับวันนี้นอกจากคุณชูวิทย์ก็ยังมีคุณเรืองไกรยื่นอีกเพราะฉะนั้น การยื่นของคุณเรืองไกรคือการสำทับว่าเรื่องนี้เนี่ยสวจะต้องพิจารณาแล้วนะครับไม่ใช่แค่กับคุณกรณีคุณเศรษฐาแต่เริ่มลามไปสู่การเล่นแสนสิริแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับคุณเศรษฐาแล้วเมื่อถึงวันโหวตนายกเนี่ยนะครับ วุฒิสมาชิกเขาเรียกร้องให้คุณเศรษฐาเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งคุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่ไปเนี่ยนะครับแต่มันจะกลายเป็นการถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตั้งคำถามในสวในวันโหวตนายกผมก็นึกไม่ออกว่าวันโหวตนายกเนี่ยบรรยากาศในการโหวตจะเป็นอย่างไรพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาแต่คุณเศรษฐาไม่เข้าไปที่สภานะครับหลังจากนั้นวุฒิสภาก็จะลุกขึ้น พูดถึงความไม่เหมาะสมคุณเศรษฐาต่างๆนานาพรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องปกป้องคุณเศรษฐาแต่เมื่อพรรคเพื่อไทยปกป้องคุณเศรษฐานะครับสวคงจะตอบโต้ว่าแล้วพรรคเพื่อไทยมาปกป้องคุณเศรษฐาได้อย่างไรในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ คุณเศรษฐามันไม่ใช่เรื่องของพรรคเพื่อไทยมันเป็นเรื่องของแสนสิริมันไม่ใช่เรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะมีสิทธิ์มาปกป้องแทนได้เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการการโหวตนายกที่จะเต็มไปด้วยความชุลมุนนะครับเต็มไปด้วยความสับสนแล้วก็เต็มไปด้วยความอลหม่านมากนะครับนี่คือบรรยากาศที่มันจะเกิดขึ้น อย่างแน่ๆในการโหวตนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดบันไดห้าขั้นแบบผู้พันปุ่นพูดมีไหมคำตอบคือมีนะครับย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านกำลังดูรายการตาสว่างกว่าซึ่งปกตินั้น รายการนี้จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันอังคารเวลาเดียวกับที่มีรายการตาสว่างในอดีตเคยจัดอย่างไรซื่อสัตย์กับผู้ชมอย่างไรมาจัดในช่องทางของตัวเองซื่อสัตย์กับผู้ชมมากขึ้นไปอีกฉันนั้นเพราะเป็นการจัดอย่างอิสระเป็นการจัดในแบบที่เราร่วมสร้างชุมชนข่าวร่วมกันดังนั้นเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับที่ดูอยู่ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์และช่วยกันสมัครเป็นสมาชิกนะครับท่านสามารถสนับสนุน YouTube SiroteTalk ได้หลายวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งถ้าท่านดูทาง Facebook ท่านสมัครสมาชิกหรือส่งดาวนะครับหรือท่านมาดูทาง YouTube Talk เอ่อ YouTube SiroteTalk ลิงก์มีอยู่แล้วในแชทของ Facebook นะครับและในหัวข้อ คลิปที่ท่านดูอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นดูหัวข้อและจะเห็นลิงก์มา YouTube SiroteTalk เมื่อท่านมาที่ YouTube SiroteTalk ท่านสมัครสมาชิกนะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนหรือท่านส่ง Super Chat Super Sticker สนับสนุนหรือถ้าท่านดูรายการจบนะครับท่านส่ง Super Thanks สนับสนุนได้สแกน คิว อาร์ Code วิธีนี้ง่ายที่สุดสำหรับท่านที่ไม่เคยทำนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนให้สนับสนุนกันนะครับให้กำลังใจการทำงานกันแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่สำคัญที่สุด ช่วยกันกดสมัครสมาชิกเอ่อช่วยกันกดติดตามกดติดตามไม่เสียเงินนะครับไม่เสียสตางค์สักบาทท่านแค่กดติดตามนะครับท่านแค่กดกระดิ่งเมื่อกดติดตามแล้วท่านกดกระดิ่งให้มันมีการเตือนทุกครั้งที่มีคลิปจาก YouTube SiroteTalk ตอนนี้มีคนตามเรานะครับเข้าสู่เขต แสนแปดหมื่น แล้วและทุกคลิปของเราจะมีคนดูในรายการตาสว่างกว่าเนี่ยราวๆ หนึ่งแสน ถึง สองแสน แปลว่าเราจะมีคนที่ดูเนี่ย หนึ่งแสน ถึง สองแสน แต่คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยยังอยู่ที่โซนประมาณ แสนเจ็ด แสนแปด นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านที่ดูอยู่ช่วยกันกดติดตามนะครับช่วยกันกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆนานาร่วมกันนะครับขอบคุณคุณฟาเบียร์นะครับที่สนับสนุนบอกว่ากดไลค์กดแชร์แล้วคุณสุธรรมบอกกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับขอบคุณโอ้คุณหมอทศพรขอบคุณมากครับคุณหมอทศพรเป็น นักแสดงชื่อดังในอดีตนะครับหลายๆท่านคงจำกันได้นะครับคุณหมอทศพรเมื่อก่อนดูละคร อาร์ เอส นะครับเจอคุณหมอทศพรตลอดนะครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอทศพรอุตส่าห์มาสนับสนุนแล้วก็กดติดตามนะครับคุณรัชดารัชดานะครับแฟนรายการเรานะครับก็ กดสมัครสมาชิกให้เพื่อนๆขอบคุณคุณรัชดาด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ผมคิดว่าไม่ง่ายนะครับแล้วถามตรงๆว่าเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายไหมผมคิดว่าคงจะต้องใช้คำว่าเสี่ยงอันตรายขั้นสูงสุดนะครับผมพยายามสอบถามข้อมูลข่าวสารอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับว่าณเวลานี้มีสวที่ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมั่นใจกี่คนแหล่งข่าวที่พูดกับผมยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าตัวเลขสวนั้น ถ้าเอาชัวร์ๆยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่มีความมั่นใจว่าจะมีสวมาโหวตกี่คนกันแน่นะครับต่อให้คุณสมศักดิ์ต่อให้คุณสุริยะจะบอกว่ามั่นใจในการเคลียร์สวแล้วก็ตามแต่ไม่มีอะไรเป็นหลักประกัน นะครับไม่มีอะไรเป็นหลักประกันเพราะฉะนั้นเรื่องของสวไม่ชัวร์ดังนั้นเมื่อเรื่องของสวไม่ชัวร์การพึ่งสสจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นการดีลรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับ เกิดอะไรขึ้นที่มติชนเกิดอะไรครับไม่ได้เกิดอะไรนี่ครับเพราะฉะนั้น นะครับอ่ะ ทำตาถ้าตาสว่างกว่าจอมขวัญหรือยังนะครับ เอ่อ โอเคนะครับขอบคุณนะครับก็เพราะเรื่องของรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐก็จะเป็นเรื่องของปริศนาทางการเมืองที่เราจะคุยกันต่อไปนะครับบางคนถามว่าทำไมพลเอ่อเพื่อไทยคุยกับพลังประชารัฐเออคุยกับรวมไทยสร้างชาติก่อนแทนที่จะเป็นพลังประชารัฐเหตุผลง่ายมากมีอยู่สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ พลังประชารัฐกับเพื่อไทยคือพรรคที่เป็นเนื้อเดียวกัน พลังประชารัฐเป็นพรรคแรกที่เข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยนะครับโดยบอกว่าจะไม่ขอตำแหน่งอะไรเลยเพราะฉะนั้นพลังประชารัฐประกาศแล้วว่าพร้อมโหวตให้เพื่อไทยโดยไม่มีข้อแม้ ยิ่งไปกว่านั้นข้อที่สองคือเมื่อเทียบกับพลังระหว่างพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมีหัวหน้าพรรคซึ่งพร้อมจะเป็นนายกส่วนรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุยกับรวมไทยสร้างชาติก่อนอำนาจต่อรองพลังประชารัฐลดพลังประชารัฐลดเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยสสเหมือนเป็นของตายของเพื่อไทยติดขัดอยู่แค่นี้เดียวคือพลเอกประวิตรยังอยู่ดังนั้นเมื่อสสเป็นของตายติดขัดอยู่แค่พลเอกประวิตรถ้าได้รวมไทยสร้างชาติมานะครับอำนาจต่อรองพลเอกประวิตรก็ลดลงถ้าได้รวมไทยสร้างชาติการกดดันพลังประชารัฐให้โหวตให้เพื่อไทยก็ง่ายขึ้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นเรื่องของการเมืองแบบเล่นลิเกเล่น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 ละครกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น สถานการณ์เป็นแบบนี้